ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันอังคารที่ 27 พฤษภาคม พศ 2566 ทางทีมงานนะครับ ก็จะมีส่งมอบอยู่ 3 คันของพี่ต่ายจะเป็น 1 คันนะครับ ลูกค้าจากออสโลออสโลนี่อยู่ นอร์เวย์ไหมมาเป็นน่าจะเป็นเมืองหลวงของนอร์เวย์เนาะ แต่จำไม่ผิดนะ <laughs> แล้วก็ของพี่พิชิต 2 คันนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ของพี่ต่ายสัญญาผ่านทันก็อีก 1 คันนะครับ แล้วก็ส่งท้ายวันที่ 31 วันศุกร์เลยก็อีก 1 คัน เดี๋ยวไปดูวันนี้กันก่อน แต่งกันน่าสนใจมากๆเลย นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับ ที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้แล้วก็จะส่งมอบโดยนะครับ ลูกค้า ของเจ้าคันนี้เนี่ยV-Cross Grade M 3.0 รอเนี่ยเป็นลูกค้าที่อยู่ออสโลประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะครับ ราคาของเจ้าคันนี้นะครับ 1,257,000 บาทนั่นเอง ก็เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนมารับรถแทนแล้วเอาไปไว้ที่อำเภอสตึกนั่นเอง พอลูกค้ากลับมาจากนอร์เวย์เดือนหน้าก็สามารถใช้รถได้เลย นี่มีการดิวกันตั้งแต่อยู่ต่างประเทศฟิล์มนะครับ ด้านหน้า 40 ด้านข้าง 60 นั่นเอง ตัว V-Cross 3.0 เกรด M นะครับ ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบนี้เลย เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ กระจกบังลมหน้าก็มี IR cut นะครับ กรองรังสี UVA UVB แล้วก็ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยก็จะมีกล้องนะครับที่ตรวจจับวัตถุแล้วก็สั่งให้รถเบรกอัตโนมัตินั่นเอง กระจังหน้าดุดันแบบนี้เลยเทาตัดโครเมียมนะครับ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เปิดปิดอัตโนมัติ สูงต่ำอัตโนมัตินี่ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ไฟ daylight อยู่ในชุดเดียวกันทั้งหมดเลย ตัวไฟตัดหมอกนะครับมาชุด LED ตัวกันชนนะครับ ลูกค้าเลือกใช้ของเจ้าตัว Hamer นี่แล้วก็จะมาในส่วนของ ไฟ LED นะครับนี่ก็มีติดไฟ LED มาด้วยเพราะฉะนั้นไฟ LED มี 2 จุดเลย แยกนะ เปิดที่ตัวรถได้แล้วก็เปิดที่กันชนได้ลูกค้าสามารถเลือกได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะบังตัวเซ็นเซอร์เขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหมเนี่ยก็จะย้ายตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจาก ด้านก็จะจากตัวกันชนหน้านะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้แทน ซึ่งนะครับหลักการแต่งเนี่ยของต่างประเทศเขาเลยนะครับ คือเราจะแต่งรถแบบไหนก็ได้ แต่ว่าต้องไม่กระทบกับอุปกรณ์ความปลอดภัยเดิม นะครับโอ้ทุกอย่างยังทำงานเหมือนเดิม แล้วก็ตัว V-Cross เขาได้อะไรกันมาบ้างจากโรงงาน คิ้วล้อ 6 นิ้ว บึกบึกบึนบึนแบบนี้ได้มาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ชุดบันไดข้างก็ได้เช่นเดียวกัน ราวแหลกหลังคาด้านบนมีมาให้นะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่ม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจ keyless เราสามารถกดเปิดประตูที่ตัวรถได้เลย โดยกุญแจอยู่ห่างไม่เกิน 80 เซนติเมตรนั่นเองอ่ะโดยปกตินะครับ เจ้าตัวยางเนี่ยจะเป็นยางแม็กนะครับ เดิมจะเป็นขนาด 18 นิ้ว แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าบอกโอ้โห ขอเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวแม็กที่ดูดุๆหน่อยได้ไหมนะครับลูกค้าก็ส่งรูปมาดูมันก็คือเจ้าตัวแม็ก Full L ขนาด 20 นิ้วนั่นเองตัวนี้ Offset บวก1นะครับแล้วก็ความกว้างหน้าแม็กนี้อยู่ที่ 9 ส่วนยางเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เจ้าตัวยาง Toyota RT นั่นเองลูกผสมนะครับระหว่าง AT กับ MT AT ก็คือเจ้าตัว All Terrain นะครับบั้งก็จะใหญ่กว่ายาง HT จากโรงงานอยู่แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น RT คือไม่ใหญ่ขนาดเท่ายางมัดนะครับยางที่ออฟโรดเขาใช้กันเลยเนี่ยก็เล็กลงมานิดหนึ่งดอกเล็กลงมานิดหนึ่งก็สามารถใช้ทางทั่วไปได้โอ้โห บังสวยมากๆนี่ยางของเขาก็จะมีตัวหนังสือนะครับ เป็นสีขาวนะครับทุกคนแต่ว่าจากโรงงานเดิมๆมันก็จะมีสีฟ้าเคลือบมาก่อนนะครับใช้ไปสักพักก็เดี๋ยวจะเป็นสีขาวนั่นเองส่วนของตัวแม็กเนี่ย Full L แบบนี้แท้ตัวนี้ชุดแท้นะบอกให้ โอ้ หลายตังหลายตังนะครับ ช่วงล่างนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับทุกอย่างยังเดิมหมดเลยแล้วก็นี่หน้ากว้าง 9 นิ้วก็ถือว่าไม่ล้นจากตัวรถเท่าไหร่เพราะว่ามีเจ้าตัวคิ้วล้อ 6 นิ้วมารับกันอยู่แล้วนั่นเอง ใส่จานรองมือเปิดให้นะครับ ราวแหลกหลังคาก็มีมาให้เช่นเดียวกัน แบบนี้เลยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับที่ลูกค้าเลือกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว roller lead นั่นเองมาพร้อมกับเจ้าตัว roll bar ด้านหลังข้อดีของการติดชุด roller lead นะครับมันก็เราสามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับโดยไม่เปียกฝนนั่นเองซื้อข้าวซื้อของก็ยัดใส่เข้าไปด้านในนั่นแหละล็อกฝาท้ายลูกค้าก็ติดเหมือนกันนี่ สัญลักษณ์ 4x4 ตัวนี้จะมาพร้อมกับ diff lock ไฟฟ้าแล้วก็โหมด rough terrain ด้วยนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกสนานมากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้า V-Cross ตัวนี้อ่ะไฟท้าย 3 ชั้นนะครับ ชุดด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัว Mountain Top นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวไปต่ายให้ดู เดี๋ยวปลดล็อกประตูแป๊บหนึ่งนะฝาท้าย อ่ะปลดแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มันจะไม่ได้อ่ะนี่ ก็สามารถสไลด์ได้นะครับสามารถสไลด์เข้าแล้วก็ตัวนี้มีเชือกให้ดึงนะครับพี่ต่ายลองดูแล้วส่วนด้านหลังที่ห่อๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวบาร์ด้านหลังนะครับตัวขอบกระบะเดิมของเจ้าตัว V-Cross อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ ปุ๊บ <coughs> เวลาปิดก็ยัดเข้าไปตรงนี้เลยเพราะว่าเขาจะมีขอบกระบะนิดหนึ่งกดนิดหนึ่งนะครับก็เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันหลังจากที่ดูภายนอกสวยๆกันไปแล้วนะครับเราไปดูภายในแจ่มๆแหลมๆกันบ้างดีกว่าโห หล่อจริงๆหล่อจริงๆ เนี่ยยางเขา โอ้โหนิ้วนั่นได้อะนิ้วยัดได้อะ ยางใหม่ อ่ะไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับหมวดแต่พอมันสวยไงมันสวยนะครับภายในของ V-Cross ในเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างชัดเจนนะครับโดยเขาเนี่ยจะเน้นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลที่เป็นสีของเมล็ดกาแฟไหมเห็นไหมมีบุนุ่มด้วยหนังนะครับแล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ piano black ภายในนะครับมิอุระดีไซน์ ขวดน้ำนะครับ 1.5 ลิตรใส่ได้ลำโพงนะครับบึมบัมบึมบัม มีมากสูงสุดถึง 8 ตัวด้วยกัน บันไดข้างนะครับทำงานคู่กับเจ้าตัวมือจับที่อยู่ตรงเสากลางทำให้เราเข้าไปภายในห้องโดยสารได้แบบง่ายๆชิวๆพอเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับโอ้โห ออกแบบให้กว้างเว้ยแล้วมันดูมีความสปอร์ตมากๆมันเหมือนรถ SUV ราคาแพงๆใช่ไหมเบาะโทนสีนี้นะหลายๆคนก็คงจะเห็นนั่นแหละนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวสีดำนะครับตัดกับสีน้ำตาลเมล็ดกาแฟไหมหมอนรองศีรษะนะครับก็มีมาให้ทั้ง 3 ตำแหน่งเลยนะครับโดยเบาะของเขาเนี่ยก็จะมีรูเล็กๆนะครับไว้ระบายอากาศทำให้เรานั่งได้สบายยิ่งขึ้นผ้าบุหลังคาจะมาพร้อมกับผ้าบุหลังคาที่เป็นโทนสีดำนะครับไฟส่องสว่างตรงกลางด้านหน้าลำโพง surround sound ก็มีมาให้เช่นเดียวกันรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังนะครับพร้อมกับที่ครอบแอร์ที่เป็นสีดำ piano black ที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน Type C นะครับตัวนี้สามารถใช้กับได้ทั้งตระกูล Android ตระกูล iOS นั่นเองโอ้โห พระอาทิตย์เริ่มมาแล้วครับทุกคนเรารีบถ่ายทำกันเถอะ พับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มเนี่ยก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเปิดปิดไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับถ้าสีแดงก็คือปิดถ้าสีเขียวก็คือเปิดนั่นเองนะครับบริเวณด้านหน้าเขามีอะไรกันบ้างนะครับพวงมาลัยแบบ multifunction 3 ก้านมาพร้อมกับเจ้าตัว Cruise Control แบบแปรผันนะครับสามารถติดตามรถคันหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเอง จุดหยุดนิ่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและสั่งงานด้วยเสียงที่พวงมาลัยก็มีมาให้เช่นเดียวกันมาตรวัดนะครับที่เป็นมาตรวัดดิจิตอลขนาด 7 นิ้วบริเวณคอนโซลหน้ามีการบุนุ่มเข้ามาให้นะครับหน้าจอกลางมีขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้วนั่นเอง แล้วก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับได้แบบชิลๆมากเลย แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิด้านซ้ายนะเฮ้ยคิดว่าแมงวันพึ่งโอ้ยเนาะแก <laughs> เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูตรงนี้นิดนึง จุดเด่นจุดขายหลักของเขานะครับก็คือการเปลี่ยนนะครับขับเคลื่อน2ล้อเป็น4ล้อสามารถหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับในความเร็วไม่เกิน100หมุนแบบนี้ได้เลยควบคุมการทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัว 4L นะครับจอดรถให้สนิทตัวตำแหน่งตัว P หรือว่าตัว N นะครับก็กดลงไปแบบนี้ เวลาจะคืนกลับก็ทำเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็มีชอบมากโหมด rough terrain ใครมีรุ่นนี้ลองไปใช้ดูมันขับ smooth ขึ้นมากๆเลย diff lock ไฟฟ้าก็มีมาให้เช่นเดียวกันกุญแจ keyless นะครับ สตาร์ทรถด้วยรีโมทได้ นะครับนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเนี่ยสตาร์ท warm เครื่องไว้รอกันเลยส่วนเบาะนะครับเบาะคู่หน้ามาพร้อมกับเบาะที่มีรูปทรงสปอร์ตแถม มีเจ้าตัวเทคโนโลยี Coolmax นะครับลดการสะสมความร้อนได้ด้วยทำให้เราขับได้สบายๆเลยนะครับหลังไม่อับชื้นนั่นเอง แถมยังสะดวกสบายสุดๆนะครับด้วยเบาะที่สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้มากถึง 8 ทิศทางโอ้ ออปชันมันเยอะอันนี้ยังบอกไม่หมดนะคิดได้เดี๋ยวจะค่อยทยอยบอกไปเพราะว่าออปชันมันเยอะมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว V-Cross คันนี้ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ยูโร 4 นะครับตัวนี้มีขนาดความจุ 3,000 ซีซี 190 แรงม้านะครับ 3 ไม่ใช่ 3 450 นิวตันเมตรนั่นเองโอ้โหบอกเลยทั้งแรงม้าแรงบิดมหาศาลสุดๆเลยอ่ะโอเค ก็คลิปนี้นะครับถือว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจกันไปอีกคลิปหนึ่งหลังจากที่เราเงียบเหงากับรถแต่งมาพอสมควร ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ